หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าหลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วครับ ก็จะสามารถเลือกบทบาทได้ ก็จะโชว์ของนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ ในนักท่องเที่ยวก็จะมีอยู่ 5 เมนูครับ จะมีแผนที่ทริป หน้าแรกค้นหาแล้วก็ชั้นนะครับ ในแผนที่ก็จะบอกตำแหน่งปัจจุบันของผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถ search ได้ ตรงทริปนะครับ ก็สามารถสร้างทริปได้ ใส่ชื่อทริป แล้วก็จะเป็นโปรไฟล์แบบนี้ สามารถกดฟันเฟืองได้ครับ เพื่อกรอกรายละเอียดต่างๆของทริปนี้ได้ ก็สามารถเลือกวันเวลาได้ครับ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกสถานที่ ก็กดเลื่อนกดหาได้ตรงนี้ได้เลยครับ ทางฝั่งของที่พักก็เหมือนกันครับ ก็สามารถกดดูรายละเอียดต่างๆได้ใน <coughs> รีสอร์ทครับ ก็กดจองได้เลย พอกดจองเสร็จก็กดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จก็จะสามารถคำนวณสุทธิได้ครับ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดของในทริปนี้ครับ ก็สามารถกดชำระได้เลยครับ พอกดชำระเสร็จก็สามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต QR หรือว่าอื่นๆครับ ก็กดชำระไปเลย โอเคครับ ทีนี้ในหน้าแรกครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนครับ ก็สามารถกดได้ครับ ก็ดูการแจ้งเตือนได้ ตอนนี้ก็คือเพิ่มทริปมาแล้วครับ ที่ทำไปเมื่อกี้ มาก็จะเป็นสามารถกดค้นหาได้นะครับ ตรงนี้สถานที่ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเลื่อนดูได้ครับ เป็นชุมชนต่าง แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ครับ โอเคครับ นี่ครับ พอกดเข้ามาก็สามารถกดดูได้ครับ ถ้าเป็นที่เคยเที่ยวก็สามารถกดเขียนรีวิวได้ครับ ก็กดที่เขียนรีวิวของคุณครับ จากนั้นก็ให้ดาวแล้วก็เขียนรีวิวใส่วันแล้วก็ใส่รูปภาพหรือว่าวิดีโอครับ จากนั้นก็กดส่งครับ ทีนี้ก็เขียนรีวิวเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็สามารถดูได้ครับว่ามีรีวิวอะไรบ้างครับ ต่อมาก็จะเป็นชั้นนะครับ ก็สามารถดูโปรไฟล์ได้ โปรไฟล์ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้นะครับ การจองก็จะเป็นการจองของทริปที่เคยจองมาแล้วนะครับ แชทบอทก็จะเป็นสอบถามได้ครับต่างๆ ก็สอบถามกรอกข้อความตรงนี้ก็สอบถามได้เลย ต่อมาก็จะเป็นตั้งค่าครับ ก็สามารถตั้งค่าภาษาได้ สามารถตั้งหน่วยได้ การชำระเงิน แล้วก็ความเป็นส่วนตัวครับ สามารถปฏิเสธหรือว่าอนุญาตก็ได้ ทีนี้ก็เป็นเที่ยวอีกครั้งครับ ก็จะเป็นทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวนะครับ นี่ครับ ถ้ากดเลือกมาก็จะใส่ auto ให้เลย ทีนี้ก็สามารถกด
ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของชุมชนนะครับ ในชุมชนก็จะมีอยู่ 4 เมนู ก็คือหน้าแรกตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อภาพก็ชั้นครับ ตัดต่อวิดีโอก็อัปโหลดวิดีโอลงมาก่อน แล้วก็ใส่ prompt ลงไปครับ เป็นหัวข้อหรือว่ารายละเอียดต่างๆ อะไรก็ได้ครับ ทีนี้ก็กดสร้างวิดีโอก็สามารถกดยกเลิกได้ครับ ตรงหน้านี้ก็จะมีให้บอกว่าให้แจ้งเตือนเมื่อแบบวิดีโอเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นก็ วิดีโอสร้างเสร็จสิ้นก็จะสามารถแก้ไขได้กับดาวน์โหลดวิดีโอที่เป็น AI ตัดต่อมาให้แล้วครับ หรือจะแก้ไขด้วยการใช้ prompt อีกทีหนึ่งก็ได้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดกดแก้ไขก็คือสามารถกดตัดแต่งได้เองเลยครับสามารถอัปโหลด ไฟล์ภาพอะไรได้ สามารถใส่ข้อความได้ สามารถใส่ สไตล์การสลับฉากได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นการตัดต่อภาพก็อัปโหลดรูป จากนั้นก็กดไปที่ AI ครับ สองปุ่มนี้ก็จะเอาไว้ redo กับ undo ครับย้อนกลับ ตรงนี้ก็อัปโหลดแทนภาพตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mirror เอาไว้ดูafter กับ before ก่อนแต่งกับหลังแต่งนี่ครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ ถ้าหาก user ไม่ต้องการก็แค่กดกากบาท ถ้าเกิดต้องการตัดแต่งของ ฟังก์ชันนี้ก็กดถูกต้อง แล้วก็จะมีองค์ประกอบให้ใส่เพิ่ม ถ้าหาก user ต้องการ ต่อมาก็จะเป็นชุมชนครับ ก็กรอกข้อมูลต่างๆ หลังจากนั้นก็อัปโหลดรูปภาพแล้วก็วิดีโอ แล้วก็สามารถ ลงกิจกรรมได้ เพิ่มกิจกรรม ก็ลงสถานที่ ลงชื่อกิจกรรม แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ก็เพิ่มรูปภาพได้ครับ ทีนี้ก็กดบันทึกกิจกรรม ก็จะเพิ่มหน้ามา